I was busy thinking.
สวัสดีครับ สวัสดีวันที่ 31 นะครับ วันนี้เป็นวันลอยกระทงครับ แล้วก็เป็นวันฮาโลวีนครับ มันรวมกันเป็นวันเดียวนะครับ ก็เลยจะมาแนะนำครับว่าถ้าเราจะหาแอปเล่นนะครับ ในวันนี้นะครับ มันมีแอปตัวไหนที่พอจะน่าสนใจบ้างนะครับ ผมขออนุญาตแนะนำ 2-3 ตัวแล้วกันนะครับ คลิปจะได้ไม่ยาวนะครับ เดี๋ยวเราไปลอยกระทงก่อนนะครับ ลอยกระทงก็คือวันนี้วันลอยกระทงใช่ไหม ก็ให้เราเปิด IG ครับ มันมีคนทำฟิลเตอร์กระทงไว้นะครับอันนี้อยากจะแนะนำนะครับ ใครที่ไม่อยากไปลอยข้างนอกครับ ลอยข้างในบ้านอะไรแบบนี้ครับเดี๋ยวเราเปิด IG ใช่ป่ะ แล้วก็ไปที่หน้าโปรไฟล์นะครับ ทีนี้ไปหาสติกเกอร์ครับ กดรูปเราครับ แล้วก็เป็นไอ้ที่บวกนะครับ ก็คือกดใช้โหมด Story ครับ กดเข้าไป เด้งมาหน้านี้ใช่ไหมครับ แล้วก็ดูด้านล่างครับ แล้วก็แท็บแท็บแท็บไปหาไอตัวที่เป็นค้นหาครับ นี่ครับ ค้นหาแล้วก็กดปุ๊บ มันจะขึ้น Gallery Effect ครับ แล้วก็กด Search ครับ ลอยกระทงครับ พิมพ์เลยครับ ลอยกระทง เห็นไหมครับ ก็จะมีเพื่อนๆทำไว้ให้เราเล่นครับ นี่ก็กดเข้าไปเล่นได้เลยครับ นี่ปึ๊บ เห็นไหม มีกระทงเต็มไปหมดเลยครับ เห็นไหม แต่อันนี้ดี อันนี้มีโคมด้วย ถ้าเราจะเล่นนะครับ เดี๋ยวเอาอันที่มันไม่มีเพลง อันนี้ไม่มีเพลง อันนี้ไม่มีเพลง สมมุติก็กดลองใช้ดูครับ เดี๋ยวสลับกล้องหน้า แตะ ทำไมกระทงเป็นแบบนั้น มาอย่าง กระทง ครับ มาแล้ว ขยับได้ แล้วก็กดอัดวิดีโออัด record ได้เลยนะครับ จบครับ อันนี้คือโหมดของกระทงครับ จบแล้วนะ ถ้าจะ save ก็นี่ครับ บันทึกเอฟเฟกต์ครับ ส่งให้เพื่อนครับ แล้วก็เพิ่มเติมครับ กดเล่นได้เลยนะครับ จบของโหมดกระทงครับ กระทงก็มี IG แบบอันนี้ครับที่เป็นสะดวกสุดละ ผมว่านะ แล้วก็ไปฮาโลวีนนะครับ กระทงมันมีน้อยครับ แต่ฮาโลวีนมันมีเยอะครับ นี่ครับพอเปิดมาใน Gallery Effect ก็จะมีสุขสันต์วันฮาโลวีนครับ กดเข้าไปเลยครับ หรือไม่ก็พิมพ์ใน search ว่าฮาโลวีนก็ได้ครับ นี่ครับ ก็จะมีเต็มไปหมดเลยนะครับ เพราะว่าฝรั่งเขาทำมาเยอะครับ ไอ้ลอยกระทงมีแต่คนไทยทำครับ นี่ครับ เมื่อก็กดลองเล่นดูนะครับ นี่ผมชอบว่ะ werewolf ลองใช้ สลับมาก่อน ไอ้เหี้ยเหมือนว่ะ โอเคครับ อ่ะ วิธีเก็บวิธีใช้เหมือนเดิมนะนี่กดตรง ฟันไอ้ตรงเนี้ยตรงข้างล่างเนี่ยแล้วก็บันทึกเอฟเฟกต์นะครับหรือส่งให้นะครับอ่ะจบ แต่ว่าแอปอื่นก็มีนะผมว่าแอปอื่นก็ดีนะอย่างไอ้เจ้าประจำครับเจ้าประจำก็คือSnow ครับ SNOW ครับ Snow อันนี้เจ้าประจำครับกดไปที่เอฟเฟกต์ครับ แล้วก็แต่ตรงนี้ครับมันจะเปิดโหมดฮาโลวีนไว้เลยครับซึ่งมีเยอะมากครับ อันนี้หน้าเนียนทุกอันครับไม่ต้องกลัวนะครับ นี่ครับน่ารักครับ สาวๆเขาชอบนะครับนี่ปึ๊บ ก็แค่นี้ครับใครที่เคยใช้ก็น่าจะรู้ครับว่ามันมีให้เราเลือกเยอะใช่ไหมครับเนี่ยลองเล่นดูครับ ก็กดถ่ายวิดีโอแล้วก็กดบันทึกครับไม่ยากนะผมจะเป็นแม่ชีทำไมวะเนี่ย แล้วก็กด save ตรงนี้ครับ จบนะครับแอปต่อมา ครับ เนี่ยครับ Picua พิมพ์ตามนี้เลยครับผมว่ามันมีทั้ง Android ทั้ง iPhone นะครับเนี่ยก็กดเปิด อันนี้คือจะเน้นเป็นภาพทำให้มันเป็นภาพเคลื่อนไหวนะครับอย่าง พอกดเข้ามาหน้าแรกเลยนะครับหน้ากล้องมันก็จะมีข้างล่างเลยครับจะมีโหมดให้เราเล่นเลยลองกดดูสิ นะครับมันก็จะแบบ เป็นวิดีโอครับหรือว่าเอารูปมามันก็จะเป็นโหมดแบบนี้ให้เราครับ เหมือนแบบอยากจะอัพ story แบบเป็นภาพแบบเนี้ยเป็นวิดีโอแบบเนี้ยได้นะครับ หรือถ้าจะเอารูปมาผมลองให้ดู แต่ถ้าเอารูปมานะครับมันก็จะมีให้เล่นเยอะ อย่างตรงนี้ครับ เอารูปมารูปไอ้โล้นครับแล้วก็กดเอฟเฟกต์ เห็นไหมครับว่ามันจะมี คืออันแรกเนี่ยมันจะแนะนำ พวกฮาโลวีนมาให้เราเล่นเลยครับอันนี้ชอบ นี่ครับ แล้วก็ใส่เพลงแล้วก็น่ารักนะ เนี่ย เลือดออกปากด้วยแล้วก็ วิธี save ก็กดด้านบนครับด้านบนขวา บันทึก Export วิดีโอจบครับ ผมอาจจะชอบอัพเป็นวิดีโอภาพเคลื่อนไหวมากกว่าครับ มันดูโอเคกว่านะครับอ่ะ ประมาณนี้ครับแนะนำกันเบื้องต้นนะครับ 2-3 แอปก็พอเพราะว่านี่ก็เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวเวลามันจะยาวเกินไปฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับเข้ากลุ่มผมหน่อยนะครับ ผมมีกลุ่มนะ กลุ่มสอนแต่งรูป by JS14 Artworks ครับยังไม่มีเพื่อนสักคนเลยครับใครว่างเข้ามากด ติดตามเข้ามากดแจวจอยกันหน่อยนะครับโอเคครับคลิปนี้ไปแล้วครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะบ๊ายบาย